สวัสดีครับ พบกับ Zero to Graphic สอนกราฟิกจากศูนย์ถึงร้อยนะครับ อยู่กับผมพี่กบ Zero to Graphic นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการออกแบบแบนเนอร์โฆษณานะครับผมตามตัวอย่างนี้เลยนะครับผม ก็เราก็จะใช้โปรแกรม Photoshop นะครับในการทำงานนะครับผม โอเค ก็มาเริ่มกันเลยครับนะครับผม ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเค อ่า วิดีโอนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีพื้นฐานมาบ้างแล้วเล็กน้อยนะครับผมอ่าอย่างเช่นการใช้เครื่องมือพื้นฐานเบื้องต้นนะครับผม ถ้าใครไม่มีพื้นฐานเลยสนใจเรียนกราฟิกกับผมนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของผมได้เลยนะครับ ก็คือ zero to graphic dot com นะครับผมก็จะมีทั้งคอร์สที่เรียนตัวต่อตัวนะครับ คอร์สออนไลน์ แล้วก็คอร์สสำหรับองค์กรก็มีเช่นกันนะครับ ถ้าใครไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้เช่นกันนะครับผม แล้วก็มีวิดีโอให้ทบทวนนะครับ ที่เป็นวิดีโอพื้นฐานนะครับผม ก็มาดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ของผมได้เลยนะครับ ก็คือ zero to graphic dot com นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับ ก็สามารถไปดูนะครับได้นะครับผม โอเค อ่า มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราก็ต้องสร้าง artboard ขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ขนาดของ artboard ไซส์ขนาด พันสองร้อยคูณพันสองร้อย พิกเซลนะครับ ตัวนี้เป็นงานสื่อออนไลน์นะครับผม โอเค แล้วก็ไปที่เมนูไฟล์ คลิกที่คำสั่ง New นะครับผม อ่า ให้เรามาติ๊กตรง preset web ก่อนนะครับ เพื่อให้โปรแกรมช่วยตั้งค่า อ่ะ ไม่มี โอเค อ่ะ ไม่มีไม่เป็นไร เรากลับมาที่ Recent ใหม่นะครับ ตรงนี้ให้เราดูเป็นหน่วยนะครับ เป็นพิกเซลนะครับ แล้วก็กรอกขนาดเข้าไปเป็น พันสองร้อยคูณพันสองร้อย นะครับผม อ่า orientation จะเป็นแนวตั้งแนวนอนได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตรง artboard ตรงนี้ไม่ต้องเช็คไว้นะครับ เช็คออก อ่า resolution ก็คือค่าความละเอียดของรูปภาพตั้งค่าเป็น เจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็หน่วยเป็นพิกเซล per นิ้วนะครับผม จริงๆต้องเปลี่ยนหน่วยก่อนแล้วค่อยกรอกตัวเลขเป็น เจ็ดสิบสอง นะครับ Color Mode เป็น อาร์ จี บี Color นะครับสำหรับ Color Mode สำหรับงานสื่อออนไลน์นะครับผม ค่า rate bit เป็น แปด บิตนะครับผม แล้วก็ผมจะใช้ background นะครับ สีเป็นสีขาวนะครับ ก็เลือกไว้ก่อน ส่วน Advanced Option ยังไม่ต้องไปยุ่งอะไรมัน ปล่อยให้โปรแกรมเลือกไปเองนะครับผม จากนั้นก็กด Create ได้เลยนะครับ ก็จะได้ Artboard ขึ้นมานะครับผม โอเค ต่อไปก็คือเราก็จะใช้เครื่องมือ Type Tool นะครับในการสร้างตัวอักษรขึ้นมานะครับ สังเกตว่าตัวอักษรก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ layer นะครับผมก็พิมพ์เข้ามานะครับ ผมก็ไปที่ Type Tool นะครับ คลิกเมาส์หนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ในกรณีนี้ผมทำการพิมพ์ไว้แล้วนะครับ ก็ผมก็จะ Copy มานะครับผม แล้วก็เอาทำการ Paste ลงไปใน ข้อความของเรา แล้วก็กลับไปที่ Move to ใช้ Move to ย้ายไปไว้ตำแหน่งที่เราต้องการ ในที่นี้ผมต้องการให้อยู่ตรงกลางก็สังเกตเวลาที่เราเลื่อน ตัว Object นะครับ สังเกตมันจะมีเส้นชมพูแวบๆขึ้นมา ให้แสดงโชว์เส้นชมพูแบบนี้นะครับผม ก็แสดงว่าจะอยู่ตรงกลาง หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกแบบนี้ก็ให้เราใช้เครื่องมืออะไรตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้สังเกตว่ามันกดใช้ไม่ได้ให้เรามาตรง จุด สาม จุดนี้ก่อน แล้วก็มองมาที่ Align ตรงนี้ คลิกเข้าไปเลือกเป็น Align to Canvas เพื่อให้ Object ของเรานะครับ อ้างอิงกับตัว Canvas ของเรานะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สังเกต ให้เราสังเกตที่เส้นนะครับถ้าเส้นชิดด้านหน้าก็คือจะทำให้ Object ที่เราเลือกอยู่ชิดด้านหน้าแบบนี้ เส้นอยู่ตรงกลางก็ชิดตรงกลาง เส้นอยู่ด้านหลังก็ชิดด้านหลังแบบนี้นะครับผมในที่นี้ผมให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ จากนั้นผมก็สร้างเพิ่มเติมเดี๋ยวผม Copy ไว้ก่อน นะครับผมแล้วก็ไปที่ Type Tool คลิกเมาส์หนึ่งครั้ง แล้วก็ผมก็จะวางลงไป ถ้าใครไม่มีก็พิมพ์เข้าไปตามก็ได้ แล้วก็ถ้าต้องการปรับนะครับตัว อักษรของเราก็ใช้ตัว Property Panel ก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่ได้เปิดเข้าไปที่เมนู Windows แล้วก็เลื่อนมาตรง Property นะครับผมตัวนี้เปิดขึ้นมานะครับผม ในที่นี้ผมจะปรับตัวนี้นะครับเป็นไซส์ เจ็ดสิบสอง point ประมาณนี้ โอเคให้ใหญ่ขึ้นนะครับผม แล้วก็ใช้อะไรเพื่อขยับให้อยู่ตรงกลาง จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ มีอันนี้สองอันโอเค ก็เดี๋ยวผม Copy ไว้ก่อน นะ แล้วก็ทำการใช้ Type Tool คลิกพื้นที่ว่างแล้วก็ วางลงไปนะครับ ถ้าตัวมันใหญ่แล้วก็ปรับให้ตัวเล็กลงนะครับ อันนี้ประมาณ ผมใช้ สามสิบหก point นะครับผม ถ้าใครอยากได้ฟอนต์แบบผมผมก็ฟอนต์จะชื่อว่า Baker View O Face นะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็อีกคำหนึ่งนะ นี้ผม Copy มาก็ได้ โอเคอันนี้ไซส์เดียวกันนะแล้วก็ผมก็จะจัดวางให้อยู่ตรงกลาง artboard นะครับผม ประมาณนี้ ก็ โอเคเราก็จะได้ตัวอักษรมาครบแล้วนะครับผมจากนั้นผมจะตัวนี้ผมจะวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาโดยใช้ใส่สีให้เฉพาะ stroke ส่วน ตัว fill ไม่ต้องใส่นะครับผมวิธีการวาดสี่เหลี่ยมก็ไปที่เครื่องมือ อ่า ผมขยายให้ใหญ่ขึ้นอ่าไปที่เครื่องมือ Rectangle Tool นะครับตรงนี้คลิกเข้าไปจากนั้นให้มองมาตรงนี้ต้องเลือกเป็น Shape นะครับแล้วก็ Fill ก็คือสีของรูปสี่เหลี่ยมผมไม่ต้องการผมก็คลิกเข้าไปแล้วเลือกเป็นแบบ None นะครับ ส่วน stroke ผมต้องการเป็นสีดำผมก็คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกเป็นสีดำตรงนี้นะครับผม หรือว่าถ้าไม่มีตรงนี้ให้เรามาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เลื่อนมาตรงสีดำตรงนี้นะครับผม หรือว่าจะเลือกสีจาก ตัว ตรงนี้ที่มีที่โปรแกรมเขามีให้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่าแล้วก็ผมก็จะปรับ ความหนาของ stroke นิดหนึ่งนะครับเอาสัก ลองสักห้าพิกเซลไปก่อน อาจจะพิมพ์เข้าไปก็ได้ ก็ enter ที่หนึ่งอ่าแล้วก็ลองอ่าลืมไปตรงนี้อ่าตรงนี้ต้องเป็นเส้นทึบด้วยนะครับผมโอเคเผื่อใครไปเปลี่ยนเป็นแบบอื่นนะครับผม โอเคจากนั้นก็เอาเมาส์คลิกแล้วก็ลากแบบนี้ให้ได้ขนาดที่เราต้องการได้เลยนะครับผม อ่าพอวาดเสร็จปุ๊บกลับไปที่ move tool ก่อนนะครับสังเกตว่าตอนนี้เส้นมันหนาเกินนะครับผมมันดูหนาเกินผมอยากปรับนะครับตอนนี้ถ้าเรากลับไปที่ move tool ปุ๊บไอ้ตรงนี้มันก็จะไม่มีให้เราปรับแล้วแล้วก็ไปที่ property panel ก็ได้นะครับแล้วก็ สังเกตถ้าเราเลือก layer ที่เป็น rectangle ที่เราวาดขึ้นมาหรือว่าสี่เหลี่ยมตัวนี้เขาก็จะโชว์ เครื่องมือให้เหมาะสมกับ layer ที่เราเลือกอยู่นะครับอย่างเช่นตัวนี้เมื่อกี้ ใส่ขนาดผมอาจจะปรับเป็นสามแล้วก็เคาะ enter หนึ่งครั้งประมาณนี้นะครับผมประมาณสาม แล้วก็ใช้อะไรช่วยขยับให้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ค่อยขยับให้ได้ตำแหน่งตรงกลางแล้วค่อยผมค่อยขยับตัวอักษรให้มันอยู่ตรงกลาง สี่เหลี่ยมนะครับผมตัวนี้มันเป็นภาษา Marketing เขาเรียกว่า call to action นะครับอะไรประมาณนี้ โอเคอ่าประมาณนี้นะครับผม โอเคแล้วก็จะมีส่วนของไอคอนนะครับตัวนี้ที่เป็นโซเชียลมีเดียผมก็จะใช้วิธีการ place เข้ามานะครับเพราะว่าตัวไอคอนที่ผมมีมันจะเป็นไฟล์ เอ่อ พี เอ็น จี นะครับก็คือเป็นไฟล์รูปภาพที่ไม่มี background ก็จะใช้คำสั่ง place embedded ตัวนี้นะครับผม อ่าโอเคประมาณนี้เลือกนะครับแล้วก็ place เข้ามาจากนั้นผมก็ย้ายไปไว้ตำแหน่งที่ต้องการนะครับก็คือ ไว้ด้านล่างตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ขยับเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค อ่าประมาณนี้นะครับผม โอเค อ่าต่อไปผมก็จะเอารูปภาพเข้ามานะครับก็คือ อ่าไปที่เมนูไฟล์นะครับใช้คำสั่ง place embedded เหมือนเดิมนะครับอ่าวันนี้ผมมีรูปขวดอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นรูปขวดที่ผมได้คัดไว้แล้วนะครับผม ก็จะวางเข้ามาแบบนี้นะครับผม แล้วก็วางให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ อ่าโอเค อ่า อ่าอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าส่วนของ element หรือว่าองค์ประกอบหลักนะครับสังเกตว่าผมจะวางให้อยู่ตรงกลาง artboard แบบนี้นะครับ อ่าวิธีการจัดวางแบบนี้เขาจะเรียกว่าถ้าตามตำราในภาษาไทยเขาจะเรียกว่าการจัดวางแบบสมดุลปกตินะครับก็คือให้มันอยู่ตรงกลาง artboard แบบนี้นะครับผมอ่าไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรรูปภาพอ่าไอคอนนะครับผม call to action หรือว่าพวก detail รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะถูกวางไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับผมโอเค จากนั้นผมก็จะ place เอา background เข้ามานะครับหรือว่ารูปที่เราใช้ในการตกแต่งอย่างเช่น ผมอาจจะเตรียมรูปภาพที่เป็น รูปผู้ รูปดอกไม้ตัวนี้นะครับซึ่งดอกไม้ตัวนี้ผมก็ die cut ไว้แล้วเหมือนกันนะครับผม โอเค กดเข้าไปแล้วก็วางนะในที่นี้ผมต้องการวางให้วางไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ดอกไม้มันทับรูปขวดอยู่ผมก็จะย้ายไปไว้ด้านหลัง ครับผมจะได้แบบนี้ครับผม โอเคหรือว่าใครต้องการ background แบบอื่นก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมอะไรพวกนี้มาได้นะครับตามเว็บไซต์ที่เขามีให้ สำหรับซื้อขายหรือว่าสำหรับดาวน์โหลดพวกภาพที่เป็นสต็อกภาพ photo นะครับอะไรประมาณนี้ โอเค นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ผมก็จะมาใส่สี background เพิ่มเติมนะครับตัวนี้ วิธีการใส่สี background จริงๆก็มีหลายวิธีนะครับบางคนอาจจะใช้วิธีการวาดสี่เหลี่ยมใหญ่ๆขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับผม หรือว่า แต่ว่าผมในกรณีนี้ผมจะใช้วิธีการสร้างเขาเรียกว่า solid color ขึ้นมา มันจะเป็น layer ที่บรรจุสีแบบ solid color ไว้นะครับผมเพื่อใช้ในการเป็นในการทำงานนะครับ จริงๆมันก็แล้วแต่เราจะไปประยุกต์ใช้งานนะครับ วิธีการเดี๋ยวผมจะคลิกเลือก layer background ก่อนเพื่อที่เวลาที่ผมสร้างขึ้นมา layer solid color ที่ผมสร้างขึ้นมาจะได้อยู่ด้านบน layer background นะครับ จากนั้นผมก็ไปที่ปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มกลมๆตรงนี้นะครับ ผมคลิกเข้ามาแล้วก็เลื่อนมาตรงคำว่า solid color ตรงนี้นะครับผม คลิกเข้ามา โปรแกรมก็จะเปิดหน้าต่าง color picker ขึ้นมานะครับผม ผมอยากได้สีนะครับที่มาจากดอกไม้ที่ผม place เข้ามา ผมก็จะสามารถเอาเมาส์นะครับเลื่อนออกมานอกหน้าต่างนี้ สังเกตว่าเมาส์เราจะกลายเป็นเครื่องมือ eyedropper tool นะครับผม ถ้า เครื่องของใครไม่ไม่ได้เป็นเครื่องหมายแบบ ไอคอนแบบนี้แสดงว่าที่คีย์บอร์ดของเราอาจจะติด Caps Lock อยู่มันจะเป็นแบบนี้นะครับผมเราก็ปลด Caps Lock มันถึงจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็เอาไปคลิกดูดสีที่เราต้องการนะครับผมในที่นี้ผมก็จะ ดูดประมาณนี้นะครับผมโอเค ได้ประมาณนี้ครับผม โอเคจากนั้นก็กดโอเคได้เลยนะครับเราก็จะได้ layer ที่เป็นสี solid color เพื่อใช้เป็นสี background แบบนี้นะครับผม อ่าแล้วก็ผมตอนนี้ผมอยากเปลี่ยนสีให้กับ ตัว headline ตัวนี้ด้วยนะครับผมผมก็จะทำการคลิกเลือกก่อนนะครับ หรือว่าคลิกที่ระบบ layer ก็ได้ แล้วก็ ไปที่ property panel นะครับผม มาที่ตรงๆคำว่า color นะครับผมผมจะใช้วิธีการ ดูดสีเหมือนกันนะครับ โดยไปดูดสีจากรูปดอกไม้ที่ผมเพสเข้ามานะครับผมอาจจะโลกสีที่มันเข้มๆหน่อยมันจะได้ดูชัดเจนแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็กดโอเคได้เลย อ่าประมาณนี้นะครับผมเราก็จะได้ อ่าแบนเนอร์โฆษณานะครับสำหรับสื่อออนไลน์แบบนี้นะครับผมอ่าโดยใช้การจัดวางองค์ประกอบแบบสมดุลปกตินะครับก็คือวางให้อยู่ตรงกลาง artboard แบบนี้นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาตอบเองนะครับหรือว่าถ้าใครสนใจเรียนกราฟิกกับผมนะครับก็สามารถ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของผมได้เลยนะครับก็คือ zero to graphic dot com นะครับก็มีทั้งคอร์สที่เป็น เรียนตัวต่อตัวนะครับคอร์สออนไลน์แล้วก็คอร์สองค์กรสำหรับองค์กรก็มีเช่นกันนะครับผมโอเคก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมก็จะ แปะลิงก์ไว้ใน description นะครับก็สามารถดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ